เอาแอบมาทำอะไรนี่ ทำอะไร แอบมาล้างมือเหรอ ล้างให้สะอาดนะ ถูถูถู หูออกหูออก แซ่บบ่มาดา กินอีหยังเนี่ย ไอติม ปาดขนมแหมคือมาหลายแท้ ลูกโป่งก็หลาย ให้กินน้ำแหน่ กินด้วยหน่อย แซ่บบ่
เอาตัวมาตอน
เก็บได้บ่ มันอยู่สูง มันสิตกเด้ มันสิตก มันสิตกมาดา เก็บบ่ได้ดอกมันอยู่สูง ปาดอิหยังนะมาดา ให้พ่อกินน้ำเนี่ยเด้อเนี่ยมาม่าเนี่ยเด้อมาม่าสั่งหน่อย
บ่
กินนะกินนะ
อันนี้กินบ่เนี่ยเปิดบ่เนี่ย
เอามาดา
เบ็ด
ฮะ
เบ็ด
มาดา
กินกันกินกินเหมือนกัน
กินด้วยเนี่ย
จะเปิดหลายอันเลยพร้อมกันนะ
กินด้วยเนี่ย เอา
กินแม่กินน่ะ
อีหลาเสียวอีหยัง เอาอุ๊ยขี้โพสวดโอ้ยขี้โพไหมมันก็เป็นจังซั่น หัวย่าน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 ขี้โพบ่บ่ ย่าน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  ย่านย่านขี้โพ ขี้โพมันสวดนะย่านพ่อย่าน มาด่าอยู่ใส่วะคือบ่เห็นวะ เห็นมาด่าบ่ปู เอ้า มันมาอยู่ในกองนี่ตัวน่ะ โอ้ยตื่นหมดตื่นหมด โอ้ยย่าน ย่านย่านย่าน มันคือไปนอนอยู่ในกอง คือไปนอนอยู่ในกอง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบายก่อน คือบ่มีหมู คือบ่มีหมู หมูไปใส่ ฮะ คือมีผู้เดียว กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่คำหนึ่ง กินน้ำแหน่คำเดียว
เอาไปให้แม่เอาให้แม่
กินน้ำแหน่โอ้มีฮอตน้ำโอ้ยขี้กินน้ำแหน่จะเฝ้าไปอย่าแล่นหนีอย่าแล่นหนีแม่ ทาแหน่ทาแหน่กินน้ำแหน่ แซ่บบ่
ยังก็